เท้งหัวหน้าพรรคประชาชนผ่านโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวงดใช้เสียงนิดนึงครับ
ดูว่า คนที่อยู่ในไลฟ์มีเลือกตั้งที่ไหนกันบ้างช่วยกันหน่อย
อะไรนะ เออผู้ชมในไลฟ์เราขณะนี้มีใครอยู่ พื้นที่ไหนกันบ้างคะพรุ่งนี้มีเลือกตั้งกันนะคะ
ไปก่อนครับ
ใครอยู่สมุทรสาครบ้างคะ เบอร์สองนะคะเบอร์สองนะคะ เบอร์สองนะคะ เชียงใหม่ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะบ้านแพ้วก็ฝากด้วยนะคะเบอร์สองทั้งสองใบนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับชาวบ้านแพ้วชาวกระทุ่มแบนนะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะเบอร์สองทั้งสองใบนะคะ โอ้ยเบอร์สองเหมือนกันค่ะท่าทรายเบอร์สองค่ะ อย่าลืมนะคะสมุทรสาครนะคะ นายกเบอร์สองนะคะบัตรสีชมพูเบอร์สองนะคะ บัตรสีเขียวส่วนมากจะเป็นเบอร์สองนะคะ โอ้ยกระทุ่มแบนก็เบอร์สองค่ะเบอร์สองทั้งสองใบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว สาครที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมเองหัวหน้าพรรคประชาชนบนรถแห่คันนี้โต้ชวรินนะครับโต้ชวรินอาสามาพัฒนาจังหวัดสมุทรสาครให้ดีกว่าเดิมนะครับนโยบายเก้าข้อดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเปลี่ยนทางผ่านเป็นทางเที่ยว
โบกักเบอร์สองค่ะ บ้านแพ้วก็เบอร์สองนะคะ กระทุ่มแบนเบอร์สองค่ะ ฝากเบอร์สองทั้งสองใบนะคะ ฝากเบอร์สองนะคะเบอร์สองค่ะ
แก้ปัญหาแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับพัฒนาครัวกลางโภชนาการที่ดีกว่าของลูกหลานหนึ่งอำเภอหนึ่งหมออยู่ไหนก็ใกล้หมออยากได้นโยบายแบบดีๆแบบนี้กาเบอร์สองทั้งสองใบครับเรา
นโยบายของเราปักหมุดอยู่บนสุดของหน้าหน้าโปรไฟล์ TikTok นี้นะคะ
เบอร์สองทั้งสองใบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับฟรีเจปักหักเสื้อโปโลด้านในได้ยินเสียงนี้ฝากด้วยนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนมาเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องแล้วพรุ่งนี้มีนัดหมายกันเข้าคูหากาเบอร์สองทั้งสองใบนะครับ
หรืออยากอ่านนโยบายเพิ่มเติมก็ไปอ่านที่บ้านฟ้าได้เลยนะคะอยู่บนหมุดหมุดบนสุดเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้มีเลือกตั้งนะคะ
นี่คือขบวนแห่แห่งความหวังนี่คือขบวนแห่แห่งการเปลี่ยนแปลง
เลือกตั้งทั่วประเทศเลยนะคะเลือกตั้งอบจทั่วประเทศเลยนะคะ
ร่วมกันพัฒนาสมุทรสาครให้ดีกว่าเดิมขอบคุณครับพี่วินเสื้อสีส้มเหมือนกันชูเบอร์สองมาแต่ไกลงบประมาณสี่ปีต่อจากนี้รวมๆราวๆ สี่พัน ล้านบาทสี่พันล้านบาททำนโยบายเก้าข้อได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวเปลี่ยนทางผ่านเป็นทางเที่ยวหนึ่งอำเภอหนึ่งหมอพัฒนาระบบการศึกษาโภชนาการดีๆของลูกหลานแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
วันนี้หัวหน้าเท้งจะอยู่กับเราถึงตอนเย็นเลยนะคะตอนบ่ายละตอนช่วงเย็นๆประมาณบ่ายสามเราจะไปอยู่กันตรงบ้านแพ้วนะคะ
สี่พัน ล้านบาททำได้ทำจริงนะครับต้องให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันออกไปกาเบอร์สองทั้งสองใบพรุ่งนี้เรามีนัดหมายกันครับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสาคร
เดี๋ยวเราจะไปเส้นทาง จากในเมืองตรงนี้ไปตรงแถวบ้านบ่อนะคะแล้วก็ ยาวตรงไปบ้านแพ้วค่ะเราจะไปจบกันตรงที่บ้านแพ้วนะคะวันนี้
ผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนสวัสดีครับเฮียขอบคุณมากฝากเบอร์สัองด้วยฝากเบอร์สองด้วย
เบอร์สองคร บ
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะคะ
โต้ชวรินชาญสายชนสวัสดีครับแม่ครับฝากเบอร์สองด้วยนะครับพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกล
สิทธิ์เสียงหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่เรามีมันสามารถพัฒนา
ดีโอซาวสวัสดีครับสวัสดี ครับเบอร์สองเยี่ยมมากจริงๆขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปีหกหกกาให้กับพรรคก้าวไกลยกทั้งจังหวัดครั้งนี้ขอให้กับโต้ชวรินและทีมสจของพรรคประชาชนยกทั้งจังหวัดอีกหนึ่งครั้งให้สมุทรสาครในระดับอบจ
เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเราได้เลยนะคะเปลี่ยนแปลงจังหวัดของเราได้เลยนะคะทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันค่ะ เราออกมาใช้เสียงของตัวเองกันเยอะๆนะคะทุกท่าน
เป็นสีส้มอีกหนึ่งครั้งพวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวังครับรับรองได้งบประมาณเงินภาษีของทุกท่านสี่ปีต่อจากนี้ราวๆ
ใครที่มีสิทธิ์มีเสียงในพื้นที่จังหวัด ของตัวเอง บ้านเกิดของตัวเอง
สี่พัน ล้านบาทตกถึงไม้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องทุกคนแน่นอนครับ พ่อแม่พี่น้องครับพวกเราอาสาเข้ามาทำงานการเมืองเพื่อต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่าง สองทั้งสองใบนะครับเจ๊แมวด้านหน้านะครับเจ๊แมวด้านหน้าฝากเบอร์สอง
ขอบคุณนะคะคุณชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามนโยบายเรามีการจัดการแรงงานให้ถูกกฎหมายนะคะ
เบอร์สองทุกท่าน เบอร์สองสองใบขอบคุณมากครับคุณลุงครับเบอร์สองสองใบ
สำหรับแรงงานที่เข้ามาผิดกฎหมายก็จะส่งกลับไปและจะทำให้ถูกกฎหมายเก็บภาษีให้ถูกต้องนะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับผมเองหัวหน้าพรรคประชาชนก๋วยเตี๋ยวเรือคุณเชียร์สวัสดีครับบนรถแห่คันนี้โต้ชวลินกับสจ
ตามนโยบายที่เรามีเลยค่ะ ใช่ค่ะอบจเราสามารถตรวจสอบได้นะคะโปร่งใสแน่นอนค่ะ
โต้นะครับวันนี้และก็สจ หลายๆท่านนะครับเบอร์สองทั้งสองใบพรุ่งนี้สี่นัดหมายกันนโยบายเก้าข้อกับงบประมาณราว สี่พัน ล้านบาทไม่มีใครปกป้องเงินภาษีของท่านได้นอกจากตัวของท่านเองเข้าคูหากาเบอร์สองสองใบกาเบอร์สองสองใบครับนโยบายแก้ไขปัญหาแรงงานผิดกฎหมายนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งหมอนโยบายการปราบน้ำเสียนะครับเราแก้ปัญหาได้ด้วยงบประมาณของทุกท่านเข้าคูหากาเบอร์สองทั้งสองใบครับกาเบอร์สองทั้งสองใบ
อย่าลืมนะคะกาเบอร์สองทั้งสองใบพรุ่งนี้แล้วนะคะ
สวัสดี ไทยนะครับพรุ่งนี้เชื่อน้ำเงินคุณพ่อขับขี่มอเตอร์ไซค์ปลอดภัยพรุ่งนี้ขอเบอร์สองสองใบพรุ่งนี้ขอเบอร์สองสองใบครับพรรคประชาชน
ชาวสมุทรสาครจะได้ กำหนดอนาคตของสมุทรสาครด้วยตัวท่านเองนะคะ
เปลี่ยนสมุทรสาครให้ดีกว่าเดิมได้แน่นอนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบริเวณท่าปงซอยห้าปั๊มเชลฝั่งตรงข้ามหัวหน้าพรรคประชาชนอยู่ตรงนี้กับโต้ชวลิน
ตอนนี้อยู่แถว นะคะอยู่แถวท่าปรงนะคะ
ชาญสายชนนะครับ
เราอยู่แถวท่าปรงนะคะในตอนนี้
วันนี้ช็อปเก่งตัดผมชายพร้อมเปลี่ยนแล้วใช่ไหมพัฒนาจังหวัดสมุทรสาครให้ดีกว่าเดิมขอเบอร์สองทั้งสองใบครับก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวครับสวัสดีครับขอเบอร์สองสองใบครับขอบครับ
โปร่งใสรับรองได้ถึงความโปร่งใสตามที่พรรค ของเรายึดถือตลอดมาค่ะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบริเวณนี้นะครับเวสป้าสมุทรสาครสวัสดีครับถึงเวลาพัฒนาสมุทรสาครให้ดีกว่าเดิมนะครับสวัสดีครับพี่วินครับช่วยกันนะพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งเข้าคูหากาเบอร์สองสองใบนะครับขอเบอร์สองทั้งสองใบนะครับ
วันนี้
พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้นะครับผมเองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับกลับมาหาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ
วันนี้ไปบ้านแพ้วค่ะ จากบ้านบ่อแล้วก็ตรงไปบ้านแพ้วเลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเพชรขอให้ได้เป็นนายกขอบคุณค่ะ
มาบอกข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายพรุ่งนี้ถึงเวลาเปลี่ยนสมุทรสาครให้ดีกว่าเดิม
ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตพื้นที่ของสมุทรสาครอย่าลืมนะคะบัตรสีชมพูเบอร์สองค่ะ
ครั้งนี้เรามีงบประมาณในมือที่เป็นเงินภาษีของทุกท่านราวๆสี่พัน
บัตรสีเขียวก็เบอร์สองค่ะ
ล้านบาทนะครับไม่มีใครปกป้องเงินภาษีจำนวนนี้ได้นอกจากตัวของท่านเอง
เบอร์สองทั้งสองใบนะคะแล้วเราจะมากำหนดอนาคตของจังหวัดสมุทรสาครด้วยกันนะคะ
ช่วยกันนะครับอ อกไปกาเบอร์สองทั้งสองใบ
สำหรับนโยบายของพรรคนะคะ จะอยู่ตรงหน้า
ส่งโต้ชวรินเป็นนายกอบจจังหวัดสมุทรสาครนะครับสวัสดีคุณพี่โอขอบคุณมากขอบคุณครับชูเบอร์สองมาจากฝั่งตรงข้าม
โปรไฟล์นะคะปักหมุดคลิปแรกของโปรไฟล์เลยค่ะ อยู่คลิปแรกของโปรไฟล์เลยนะคะ
พ่อแม่พี่น้องครับการเลือกตั้งปีหกหกพ่อแม่พี่น้องกาให้กับสสของพรรคก้าวไกลยกทั้งจังหวัดแต่สส
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ ธนาชัยนะคะ
ไม่มีงบประมาณนะครับเราทำได้แค่การอ่านกฎหมายในสภาและการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลครั้งนี้อบจ
ขอบคุณคุณดีนี่นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกท่านนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ
โต้ชวริน ชาญสายชน
วันที่หนึ่งกุมภา
พร้อมกับสอบจจากพรรคประชาชน
มีเลือกตั้งอบจ
อาสามาทำงานการเมืองในระดับท้องถิ่นงบประมาณสี่พันล้านครับสี่พันล้านสี่ปีต่อจากนี้ไม่มีใครปกป้องเงินภาษีนี้ได้นอกจากตัวของท่านเองอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงครั้งนี้เลือกตั้งวันเสาร์ครั้งนี้เลือกตั้งวันเสาร์พรุ่งนี้แล้วครับพรุ่งนี้แล้วเฮียสวัสดีครับสมบัติวิศวกรรมครับสวัสดีครับเบอร์สองสองใบเบอร์สองสองใบสมุทรสาครดีกว่านี้ได้แน่นอนครับ
ทั่วประเทศเลยนะคะ สำหรับคนที่อยู่สมุทรสาครอย่าลืมนะคะเบอร์สองทั้งสองใบนะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่รถติดอยู่ตรงนี้นะครับพวกเราพรรคประชาชนวันนี้พร้อมแล้วที่จะมาพัฒนาสมุทรสาครให้ดีกว่าเดิมนะครับ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ
นโยบายดีๆเยอะแยะ การแก้ไขปัญหาแรงงานผิดกฎหมายการพัฒนาระบบสาธารณสุขหนึ่งอำเภอหนึ่งหมออยู่ไหนก็ใกล้หมอนะครับน้ำประปาถึงหน้าบ้านทุกท่านแน่นอนนะครับเปลี่ยนทางผ่านเป็นทางเที่ยวแก้ไขปัญหาปากท้องพัฒนาเศรษฐกิจให้ดีกว่านี้สอเพชรสมุทรข้าวแกงไทยสวัสดีครับฝากเบอร์สองทั้งสองใบฝากเบอร์สองทั้งสองใบครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เรามาเปลี่ยนสมุทรสาครไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกท่านเลยนะคะ แต่พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะไปเลือกตั้งค่ะออกไปเลือกตั้งกันนะคะ
วันนี้อยู่บนรถแห่กับโต้ชวลินชาญสายชนกับทีมสจจากพรรคประชาชนขอบคุณครับทุกทีมทุกท่านครับสวัสดีครับลุงตั้งครับพรุ่งนี้กาโต้นะครับ
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองที่มีนะคะ สู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้เลยนะคะ
กาโต้นะครับ
เข้ามาแล้วรบกวนขอหัวใจนิดนึง
ทั้งสองใบครับ ครับต่อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รถติดอยู่บริเวณนี้นะครับผมเองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับอยู่บนรถแห่
ตอนนี้เราอยู่แถวแถวหน้าโรงเรียนมหาชัยคริสเตียนวิทยานะคะ
โต้ชวลินชาญสายชนนะครับผู้สมัครนายกอบจจากพรรคประชาชนด้านหน้าครับพรุ่งนี้เบอร์สองสองใบนะครับฝากด้วยนะครับพัฒนาสาครให้ดีกว่าเดิมขอบคุณมากครับโอ้รอยยิ้มน่ารัก
ขอบคุณนะคะคุณเพชรขอบคุณขอบคุณสำหรับ หัวคะแนนธรรมชาติของทางพรรคมากเลยนะคะ
สดใสสดใสนะครับ สวัสดีครับธนาคารกสิกรไทยฝั่งตรงข้ามนะครับกดตังออกจาก เอ ที เอ็ม แต่มีตังเป็นภาษีของท่านอยู่ที่อบจ สี่พันกว่าล้านนะครับสี่ปีต่อจากนี้อย่าลืมกาโต้ชาวรินชาญสายชนและสจจากพรรคประชาชนเบอร์สองทั้งสองใบปกป้องเงินภาษีของท่านด้วยตัวของท่านเองนะครับ
อ่านนโยบายของเราได้เลยนะคะนโยบายของเราอยู่ตรง
เรามีนโยบายเก้าข้อนะครับเพื่อพัฒนาจังหวัดสมุทรสาครช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่มีใครที่จะเปลี่ยนให้สมุทรสาครดีกว่านี้ได้นอกจากตัวของท่านเองนะครับวันนี้ห้าโมงเย็นเป็นเส้นตายการหาเสียงนาทีสุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายหลังห้าโมงเย็นวันนี้เป็นต้นไปต้องฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับช่วยกันบอกต่อท่านยังเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้กับพวกเราได้ท่านยังช่วยหาเสียงให้กับพวกเราได้หลังห้าโมงเย็นวันนี้พรุ่งนี้เข้าคูหากาเบอร์สองทั้งสองใบให้ถล่มทลายสมุทรสาครดีกว่านี้ได้แน่นอนนะครับ
หน้าแรกนะคะ
พ่อแม่พี่น้องครับการเลือกตั้งปี หกหก ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครที่กาให้กับสสของพรรคก้าวไกลเป็นสีส้มทั้งจังหวัดแต่สสไม่มีงบประมาณในการพัฒนาในจังหวัดด้วยตัวเองนะครับ
การเป็นแอดมิน
ใครนะ
การเป็นแอดมิน
ครั้งนี้มาถึงแล้วโอกาสในการพัฒนาสมุทรสาครให้ดีกว่านี้มาถึงแล้วอบจมีงบประมาณในมือ สี่พัน กว่าล้านนะครับ สี่ปีต่อจากนี้ในซอยด้านในฟังอยู่นะครับพรุ่งนี้ขอเบอร์สองสองใบสี่พันกว่าล้านนี้
การ เลือกเลือกรูปในเพจ แล้วลง
ทำนโยบายดีๆทั้งเก้าข้อได้แน่นอนครับ
ลงลงลงเพจเฮียโต้
แก้ไขปัญหาแรงงานผิดกฎหมาย
เอาเอาเอารูปเดียวก็ได้แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นคาดทำเหมือนเฮียโต้อะ
น้ำประปาถึงหน้าบ้านทุกท่าน หนึ่งอำเภอหนึ่งหมออยู่ไหนก็ใกล้หมอครัวกลางดีๆของนักเรียนลูกหลานของเราต้องมีโภชนาการดีๆต่อจากนี้ไปเปลี่ยนทางผ่านให้เป็นทางเที่ยว
ว่าโค้ง โค้ง มันเหมือนข่าวสดทำของ ของ ของ สมุทรสงครามอ่ะ การทำของไอ้นี่ให้หน่อย
พัฒนาเศรษฐกิจสมุทรสาครให้ดีกว่าเดิมอยากได้นโยบายแบบนี้กาเบอร์สองทั้งสองใบกาเบอร์สองทั้งสองใบ
ขึ้น article ว่าแบบโค้งสุดท้าย กับสมุทรสาครอะไรเงี้ย วันเนี้ย หาเสียงมาราธอนตั้งแต่ อ่าแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้นะครับผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับวันนี้มาหาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอบคุณครับมาส่งต่อความหวังมาส่งต่อสมุทรสาครที่ดีกว่ากาเบอร์สองทั้งสองใบขอบคุณมากครับ
พี่พี่ส่งพี่ส่งรูปไปแล้ว เคยเป็นไลฟ์อยู่ ให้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 กัดให้กัดทำ ใช่ไหมเตย
ไอ้กี้ไอ้กี้
รถมอเตอร์ไซค์ฝั่งนู้นขอบคุณครับช่วยกันเปลี่ยนกำลังใจเป็นพลัง
ไอ้กี้ไอ้กี้ เขา
ขอบคุณนะค
เข้าคูหา
เขาไปสั่งสั่งให้หน่อย
ะ
กาเบอร์สองทั้งสองใบที่ที่ตำรวจนะครับในสถานี
ขอบคุณค่ะ ตอน
เรื่องรูป
ตำรวจด้านในนะครับ
นี้ผ่านตำรวจ
รูปรูปไปนั้นน่ะสั่ง
พรุ่งนี้
ภูธร
ในเพจเลย
ชาว
สมุทรสาครค่ะ
หาหารูปเอารูปรูปหนึ่ง
สมุทรสาคร ถึงเวลาแล้วนะครับพัฒนาสมุทรสาคร
โอเคได้ครับ
ผ่านทางเทคนิคนะคะตอนนี้ผ่านเทคนิคแล้วผ่านผ่านมาทางเทคนิคนะคะ
ไปด้วยกันเข้าคูหากาเบอร์สองทั้งสองใบ พี่วินครับกลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับฝากเบอร์สองนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ตอนนี้ยังอยู่ฝั่งโรงพักค่ะ
ทุกท่านที่อยู่บนรถสองแถวนะครับฝากโต้ชวรินเบอร์สองนะครับโต้ชวรินเบอร์สองและสจจากพรรคประชาชนนะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
อย่าปิวค่ะแอดมินอย่าปิวอย่าปิวอย่าปิว
พ่อแม่พี่น้อง ผมโต้ชวรินชาญสายชนนะครับผู้สมัครนายกเบอร์สองนะ
เขาแรงเลยครับ
เลยค่ะ
ครับจากพรรคประชาชนและสจ
มาแรงมากค่ะวันนี้
เบอร์สองจากพรรคประชาชนเช่นกันนะครับวัน
เออจะออกทางไหนอ่ะ
นะวน
นี้มาขอคะแนนเสียงวันนี้มาขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องนะครับให้โต้ชวลินนะครับเบอร์สองเข้าไปพัฒนาจังหวัดสวัสดีครับพี่วิน
วนออก ตอนนี้เราอยู่แถวแถวหน้าเทคนิคนะคะ เมื่อกี้เหมือนมีเห็นก่อนหน้านี้เหมือนมีเห็นคำถามว่ามาผ่านผ่านทางหน้าเทคนิคหรือเปล่า
ทำให้จังหวัดสมุทรสาครเราดีกว่าเดิมสมุทรสาครเราดีขึ้นได้ด้วยนโยบายดีๆของเรานะครับทั้งสามด้านและเก้าข้อ
ตอนนี้เราอยู่ผ่านทาง โรงพักตรงกันข้ามเทคนิคแล้วนะคะ
เพื่อจะเปลี่ยนทางผ่านเป็นทางเที่ยวนะครับยกระดับเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรสาครของเราให้ดีขึ้นให้ดีกว่าเดิมนะครับสมุทรสาครเราเงียบเหงามาหลายปีนะครับวันนี้เรามาขอโอกาสนะครับเรามีนโยบายดีๆที่จะมาพัฒนาจังหวัดสมุทรสาครเราให้ดีกว่าเดิมนะครับขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับวันนี้
คิดว่าน่าจะเลี้ยวกลับไป สองร้อยกว่า
กระดิกโอ้
ผมอยู่บนรถแห่กับหัวหน้าเท้งนะครับณัฐพงศ์หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับวันนี้มาขอคะแนนเสียงมาขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องนะครับให้โต้ชวลินชาญสายชน เป็นผู้สมัครนายกเป็นนายกในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สวัสดีครับสวัสดีครับขอโอกาสด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับเข้าคูหานะครับกาเบอร์สองทั้งสองใบนะครับพ่อแม่พี่น้องขอโอกาสให้กับโต้ชวลินและสจ
อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ ค่ะลองให้โอกาสคนใหม่ได้เข้ามาจัดการได้เข้ามาดูแลสมุทรสาครนะคะ
จากพรรคประชาชนนะครับเบอร์สองทั้งสองใบนะครับ เราขอโอกาสที่จะมาพัฒนาจังหวัดสมุทรสาครของเราให้ดียิ่งขึ้นให้ดีกว่าเดิม
จะทำ ตามนโยบายที่เรามีไว้นะคะ
สมุทรสาครเราจะไม่เหมือนเดิม
ต่อไปนะครับ
นโยบายของพรรคจะอยู่ตรงคลิปแรกปักหมุดในหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ
ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ นโยบาย สามด้านเก้าข้อของเรานะครับเปลี่ยนทางผ่านเป็นทางเที่ยวนะครับแก้ไขแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะครับตอนนี้สมุทรสาครของเรามีปัญหาในเรื่องของแรงงานต่างด้าวอยู่เยอะแยะมากมายแล้วก็มีปัญหาอยู่หลายครั้ง
เราต้องการแก้ไข แรงงานเถื่อนให้อยู่ในระบบค่ะให้ถูกกฎหมายนะคะ
นะครับวันนี้พรรคประชาชนพรรคประชาชนโดยโต้ชวลิตนะครับวันนี้มาขอโอกาสนะครับที่จะเข้ามาแก้ไขจังหวัดสมุทรสาครเราให้ดียิ่งขึ้นสวัสดีครับพี่สวัสดีครับยังไงขอเบอร์สองด้วยนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพรุ่งนี้ขอเบอร์สองทั้งสองใบเลยนะครับ
ตามนโยบายของพรรคเลยนะคะนโยบายจะอยู่ในหน้าแรกของโปรไฟล์ปักหมุดคลิปแรกเลยนะคะ
ขอโอกาสพรรคประชาชนด้วยนะครับเบอร์สองนะครับพรุ่งนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับมี
ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในศาลนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับที่มีการเลือกตั้ง
ไม่ต้องลงหรอก
ขอโอกาสพรรคประชาชนเบอร์สองนะครับเบอร์สองทั้งสองใบ
เดี๋ยวจะพาไปดูหัวหน้าใกล้ๆนะคะ
ไป
ยังเดี๋ยวพาไปดูหัวหน้าใกล้ๆก่อนสัญญาเขาไว้แล้ว พาไปดูหัวหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันบ้านแพ้ว เดี๋ยวไปเจอกันบ้านแพ้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูหัวหน้าใกล้ๆกันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ